สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำนาฬิกาสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นของเล่นสมัยก่อนนะคะ ซึ่งพี่อ้อมก็จะเคยทำเล่นสมัยเด็กนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมนะคะ ไปดึงทางมะพร้าวมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตัดในส่วนของก้านออกนะคะนี่นะคะ ซึ่งพี่อ้อมก็จะได้เตรียมไว้แล้วนะคะ เมื่อเราตัดก้านออกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วตัดให้ได้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 50 เซนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการตัด ส่วนนี้นะคะออกมาประมาณ 10 เซนนะคะ นี่นะคะ ตัดส่วนนี้ออกมาประมาณ 10 เซนนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการ พับเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ให้ชิ้นที่มีขนาดเล็กนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วพับเข้ามาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพับส่วนด้านบนลงมาค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะม้วนส่วนนี้เข้ามาค่ะ นี่นะคะ แล้วสอดเข้าไปในช่องแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราดึงให้แน่นเลยค่ะ เพื่อที่จะล็อกส่วนนี้นะคะ นี่นะคะ ดึงเข้ามาเลย ดึงให้แน่นเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะโค้งเข้ามาค่ะ แล้วสอดเข้าไปที่ช่องเดิมอีกหนึ่งรอบนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเหลือให้ได้วงกลมประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะบีบส่วนนี้ลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการ ติดกระดาษเข้าไปเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลขนะคะ ที่เราเขียนไว้นะคะ นี่นะคะ ติดให้ตรงกึ่งกลางนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คล้องเข้ามาที่มือได้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราจะสวมใส่นะคะ เราก็ สอดส่วนท้ายนะคะ เข้าไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นาฬิกาจากทางมะพร้าวนะคะ วิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ น้องๆก็ลองนำไปทำเล่นดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ